สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการขับรถมานานนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังถึงว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ค่ายอื่นตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ อย่างพวกแก๊ปอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าของ Bolt เนี่ยจากที่ผมวิ่งมาเนี่ย ตอนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับเอางานเด้งเข้ามาแล้ว ถูกมาก ราคาถูกมากนะครับ ค่ารอบอะตกกิโลละ6 บาทเองอะซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ปกติจะต้องวิ่งได้วันละพันขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเหลือประมาณ600-700 800ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อนะ ผมไปวิ่งรับงานก่อนนะ งานเพิ่งเด้งเข้ามาเมื่อกี้ ผมจอดรองานตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้มัน 4 ทุ่มกว่าๆแล้วครึ่งชั่วโมงครับ นานมากเลยขนาดเปิดโหมด Economy แล้วนะ งานเด้งน้อยมากช่วงนี้ไม่รู้เป็นกันทุกคนหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นเฉพาะผมเพราะว่าผมเครดิตติดลบเยอะมากเกือบจะ700กว่าแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ อาจจะเป็นที่ช่วงด้วยเดี๋ยวผมรับงานก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ นี่นะครับ ทุกคน งานเมื่อกี้75 บาท ดูระยะเวลาเห็นไหมความห่าง สองทุ่ม 15นะครับ กับ 4 ทุ่ม ประมาณ2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ งานไม่เด้งเลยนะครับโอ้โหวันนี้แบบ แล้วผมเพิ่งวิ่งแค่ ผมออกมาตอนอันนี้อะทุ่ม 41วันที่21เนี่ย อันนี้ผมออกมา นี่ ได้3งานนะครับ ตั้งแต่เกือบ 2 ทุ่มตอนนี้ก็เกือบตอนนี้ 4 ทุ่มครึ่ง ได้3งาน งานไม่ค่อยเด้งเลย แย่นะครับ ช่วงนี้แย่มากเลย เนี่ยครับ อย่างที่ผมให้ดู ปกติผมออกมาประมาณนั้นทุ่ม2 ทุ่ม แล้วก็ช่วงประมาณ 5 ทุ่มเที่ยงคืนนี่ผมก็จะได้แบบได้เวลากับใกล้เวลากลับบ้านแล้ว มีและเงินพันเข้าบ้าน แต่เดี๋ยวนี้นะครับเป็นมานานแล้วครับ เป็นมาน่าจะเป็นเดือน2 เดือนแล้วที่ผมไม่ได้มาอัดคลิป อันนี้ก็เลยแบบว่านั่งรอลูกค้านานจัดก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนดูดีกว่าว่างานมันเด้งช้ามากตอนนี้งานเด้งน้อยงานน้อยมาก แล้วก็ค่ารอบตอนนี้ก็โดนค่าคอมไป 18% แล้วมั้งน่าจะขึ้นมาละ 18% แล้วไม่ใช่ 15 ละโดนมาตั้งนานละแล้วก็วิ่งไกลๆเนี่ยตกกิโลละ6 บาท 7 บาทเองนะครับ ซึ่งเหมือนวิ่งไปเติมน้ำมันนะใครที่คิดจะวิ่งตอนกลางวัน อย่าไปหานะครับ อย่าไปหาทำนะครับ เหมือนเติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวเลย ไม่ได้ค่าข้าวค่าอะไรเข้าบ้านเลยนะครับ เนี่ยผมว่าตอนนี้ Bolt น่าจะวิกฤตแหละเหมือนกับค่ายอื่นอะอย่างพวก Grab พวกอะไรก็วิกฤตมานานแล้ว แต่ว่า Bolt ยังอยู่ได้ เพราะว่าค่าโดยสารมันถูกคนก็เลยใช้เยอะ แต่ว่าคนขับเนี่ย โอ้โห เหมือนวิ่งการกุศลนะครับ เดี๋ยวจะอยู่ถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งดู แต่ผมว่าได้ประมาณ600-700มา 2-3 วันละ ไม่ใช่ 2-3 วัน ได้600-700มา เป็นเดือนแล้วครับ โอ้โหวิ่งทั้งคืนก็ได้ประมาณนั้นแหละไม่เกินนี้หรอกอันนี้คือหักค่าน้ำมันแล้วนะครับที่ได้600-700นะครับ รองานอยู่ จอดรออยู่หน้าเซเว่น ก็ยังไม่มีมาให้ผม ปกติส่งเสร็จแล้วงานมันต้องเด้งมาแล้วนะแบบยังไม่ทันส่งผู้โดยสารเลย เดี๋ยวผมจะใช้ท่าไม้ตายนะ ลองทำตามผมดูนะครับ ถ้าใครงานไม่ค่อยเด้งนะครับปิดระบบแล้วเปิดใหม่ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อให้ AI มันจำใหม่ ให้ AI มันส่งงานมาให้ เดี๋ยวปิดแล้วก็เดี๋ยวลองเปิดใหม่ดู จะได้ผลหรือเปล่า เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่แถวเกษตรนวมินทร์ วิ่งมาหางานจากรังสิตอ่ะคิดดูวิ่งตีรถเปล่ามาไม่มีใครเรียกเลย เดี๋ยวรอดูนะครับว่าได้ผลหรือเปล่า โอ้งานเด้งมา จะได้ผลจริงนะครับระบบนี้94 บาทก็ต้องไปนะครับ งานน้อยก็ต้องไปโอ้ยแต่อยู่จากเราแค่1 นาทีเอง โอเคเดี๋ยวผมไปรับงานก่อน นี่ถ้าใครงานไม่เด้งนะลองทำวิธีนี้ดูนะครับ เรียบร้อยครับ ผ่านไปแล้ว94 บาท หักผ่านบัตรเครดิต รองานตั้งนาน ตัดผ่านบัตรเครดิต สุดยอด ให้งานตัดผ่านบัตรเนี่ยผมไม่ชอบเลยอ่ะ คือแบบ เอาออกไปได้ไหมครับระบบแบบยกเลิกแบบตัดผ่านบัตรเครดิตอ่ะค่าโดยสารเพียงมันค่าโดยสารมันแค่แบบ80 90 100อะไรเงี้ยครับ คุณควรจะเอาบัตร ไปทำอย่างอื่นนะไม่ใช่มาจ่ายแบบ กินข้าว50 บาทไม่รูดบัตรไปเลยครับทั้งนั้น แล้วอย่ามาโลกสวยนะผมจะบอกให้เลยนะ คนต้องอยู่ต้องกินนะครับเขาขับรถแบบเหมือนวิ่งเปล่าอะครับ เขาต้องเติมน้ำมันนะ แต่มันเสียความรู้สึกอะใครที่ขึ้นรถสาธารณะแล้วใช้ตัดผ่านบัตรเครดิตผมแนะนำนะครับ อย่าทำแบบนี้นะครับ จบทริป สุดท้ายจะเข้าบ้านแล้วนะครับ 245 บาท ตอนนี้ก็ เที่ยงคืน 54 นาที วันนี้ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย 2 3 4 5 6 7 ได้ไปประมาณ 700 เติมน้ำมันไป 200 บาท เหลือ 500 นะครับ เหลือ 500 เนี่ยนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ให้ดูว่าตอนนี้สถานการณ์ของคนที่จะวิ่ง Bolt นะครับ เป็นยังไง วิ่งให้เห็นแล้วนะครับ ได้ประมาณ 500 คืนหนึ่ง ราคารายได้ก็ ลดลงมา จากปกติ1,000 กว่าบาท โหลดลงมาครึ่งๆ มันไม่ใช่เพิ่งจะเป็นแค่วันนี้นะครับ ก็คือเป็นมาจะเป็นเดือนแล้วนะครับ ที่เป็นแบบนี้ วิ่ง ได้ประมาณ 600-700 ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า Bolt ยังจะรอดอยู่หรือเปล่านะครับ